สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Casio ในรหัส เอ็ม ที พี อี หนึ่ง สาม เก้า แอล กันนะครับ นาฬิกา Casio รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในเรือนที่หน้าตาเนี่ยมาแนวมินิมอลน้อยๆมากๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยใช้แบบการออกแบบที่ทุกอย่างดูบางดู slim ไปหมดเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นเรือนที่ผมก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ก็ไปเจอมาโดยบังเอิญบน Lazada นะครับ พอเห็นปั๊บเนี่ยก็น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะ แล้วก็อยากรู้ว่าตัวจริงเนี่ยหน้าตามันจะดูสวยเหมือนในรูปหรือเปล่านะครับ ก็เลยลองสั่งมาใช้งานดูนะครับ ซึ่งก็ค้นพบหลายอย่างเหมือนกันนะ ที่วันนี้อยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยดีกว่านะ หน้าปัดเนี่ยก็มาแนวๆเรียบๆนะครับ อย่างที่เราเห็นนะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยจะมาแบบเป็นโค้งๆลงมานะครับ จากขอบด้านนอกแบบนี้นะครับ เหมือนแบบเป็นแอ่งเรียบๆอะทำให้ตัวหน้าปัดมันก็ดูมีลูกเล่นดีนะครับ ซึ่งสังเกตดูอย่างหนึ่งนะ คือพวก marker ต่างๆของเขาอะดีไซน์เขาจะมาสไตล์แบบขีดบางๆหมดเลยนะ ตัวขอบ marker ด้านนอกนะครับ ที่แบบเป็นขีดตรง chapter ring ใหญ่ๆแบบนี้ก็มาบางๆยาวๆนะครับ ตัวฟอนต์ต่างๆนานาเนี่ยผมว่าเป็นฟอนต์ที่แบบมันน่ารักดีอะ ดูบางดูเพรียวนะครับ แล้วก็ดูน้อยๆนะครับ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกามินิมอลที่ Casio ทำออกมาได้น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มินิมอลเท่าบางเรือนที่แบบมันไม่มีหลักตัวเลขเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดหลักตัวเลขมาน้อยมาแบบบางขนาดนี้ก็ถือว่ายังดูเรียบร้อยอยู่ดีนะ ส่วนตัวเข็มก็ให้มา สาม เข็มนะครับ แล้วก็เข็มวินาทีเนี่ยเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ด้วยนะครับ ก็จะกระดิกให้เราเห็นกันชัดเจนเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังดูบางๆอยู่นะ คือคอนเซปต์เนี่ยความบางก็ลามไปถึงเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเข็มวิด้วยนะครับ ก็บางกันซะหมดเลยนะครับ ส่วนสเปคการกันน้ำจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ กันได้ ห้าสิบ เมตรนะ ก็เรียกว่าเรือนนี้แช่น้ำโดนน้ำได้นะครับ ภาพรวมหน้าปัดเนี่ยแทบจะเรียบๆเลย แล้วก็สีเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่ามันจะออกเทาๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ออกไปทางโทนดำมากนะ จะมีความแบบเทาด้านเข้มๆอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตัวกระจกเนี่ยเป็น mineral crystal นะ แล้วก็การตัดแสงเนี่ยผมว่ายังไม่ได้ดีมากนะ ก็หลายๆมุมสะท้อนฝ้าเข้ามาชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับ คงยังไม่ได้มี anti reflect coating อะไรเยอะนะครับ ก็จะมีความสะท้อนประมาณหนึ่งเลย ถัดมาเป็นอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยต้องดูกันแล้วนะครับ นั่นก็คือตัวเคสนั่นเองนะครับ คือตัวเคสเนี่ยถ้าเกิดเรามองจากระยะปกติแบบนี้เพื่อนๆก็จะมองว่าเออมันก็สวยดีนะ เป็นการขัดเงาเหลี่ยมมุมอะไรก็ดูใช้ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรามาเพ่งใน detail นะครับ คือเคสของเรือนเนี่ยมันเป็นทองเหลืองชุบนะครับ ดังนั้นเนี่ยปัญหาของพวกนาฬิกาที่เป็นทองเหลืองชุบนะ ส่วนขัดด้านจะทำมาไม่ค่อยดีนะครับ อย่างปลายลักตรงเนี้ยมันจะเป็นการขัดด้านที่เรียกว่าดูไม่เนียนเลยนะครับ ดูแบบเป็นผิวที่จับๆแล้วแบบค่อนข้างจะสะเทือนใจประมาณนึงนะครับ คือส่วนขัดเงาเนี่ยหรือว่าส่วนที่แบบชุบเงามาเนี่ยทำมาโอเคเลยนะครับ ถือว่าแบบเนียนเป็น stainless steel ได้เลยอะแต่พอพลิกมาเจอส่วนด้านบนอย่างเงี้ยรู้สึกแบบโอ๊ยตกใจเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ใครจะใช้เรือนนี้ต้องทำใจยอมรับตรงขาตรงนี้ไว้ประมาณหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็ทั้งไม่คมนะ แล้วก็ผิวเนี่ยไม่ได้เนียนด้วยนะ ดูแบบไม่ค่อยสบายตาสบายใจเท่าไหร่นะครับ ทั้งๆที่ Casio ในราคาใกล้เคียงกันนะ เอาแบบในช่วงแบบเท่ากันเป๊ะๆเลยอะหลายๆเรือนเนี่ยก็ให้มาเป็น stainless steel แล้วนะครับ แต่อันเนี้ยก็ยังแบบเป็นเหล็กชุบอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการใช้งานระยะยาวเนี่ยพวกเหล็กชุบอ่ะมันจะมีการลอกได้หรือว่ามีการแบบกร่อนอะไรแบบนี้นะครับ เห็นเป็นผิวด้านในโผล่ออกมาได้อะไรแบบนี้นะ แต่ผมกำลังพูดถึงการใช้งานในหลักแบบหลายๆปีเลยนะครับ ห้า ปี สิบ ปีนะครับ ซึ่งกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยผมว่าเราก็ใช้งานมันจนคุ้มแล้วแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่แค่รู้ไว้อะแต่ว่ายังไม่ต้องให้มันกวนใจเรามากก็ได้นะครับ ใช้ไปยาวๆไปอะนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากนะ มันน่าจะอยู่ถึงแบบระยะยาวได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็สเปคต่างๆนานามีรอบๆไปนิดนึงนะครับ Japan Movement นะครับ ตัวเครื่องด้านในเนี่ยก็เป็นเครื่องจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าตัวเคสเนี่ยไปประกอบที่จีนนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเห็นเลยนะว่าเป็น stainless steel back นะครับ ก็คือจะเป็น steel แค่ฝาหลังชิ้นเนี้ยนะครับ แต่ว่ารอบๆเนี่ยก็เป็นเหล็กชุบอย่างที่บอกไปเลย ส่วนเรื่องของ lume นะครับ แน่นอนนะว่าทุกอย่างมาบางเบาขนาดนี้ก็ไม่ได้มี lume มาให้นะครับ มาดูขนาด case size กันหน่อยนะ ขนาด case size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง มิลนะครับแล้วก็ความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสอง มิล ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ทรงเคสก็ถือว่ามาแนวเรียบๆคลาสสิกขา lug เล็กๆแบบนี้นะ ก็ดูเป็นแบบนาฬิกา casual watch ดีนะครับ ใส่ใช้งานได้ชิวๆนะครับ ตัวสายที่เขาให้มาเนี่ยตามสเปคบอกว่าเป็นสายหนังแท้นะครับ พิมพ์ไว้ตรงนี้นะ แต่ต้องบอกว่าเป็นหนังแท้ที่จับตอนแรกๆเนี่ยแอบรู้สึกว่ามันเป็นหนังเทียมนิดนึงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดพอแบบได้ยืดนะครับ ได้แบบมาบิดไปบิดมาปั๊บเนี่ย อ่ะ ก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่า อ๋อ โอเค พอโค้งๆไปโค้งมา มาจับจับลูบๆดู มาเพ่งดูจริงๆเนี่ย ก็มีความเป็นหนังแท้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่เรื่องของการเย็บด้ายแบบนี้นะครับ ผมว่าเขาดูแบบเย็บด้ายมาแนวหนังเทียมเกินไปอ่ะ คือปกติหน้าตาหนังแบบนี้การเย็บด้ายตรงๆแบบนี้ผมก็จะเจอบนหนังเทียมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับพอมันเป็นหนังแท้แล้วแบบเย็บมาเหมือนหนังเทียมอ่ะ เราก็เลยคิดว่ามันเป็นหนังเทียมไปโดยปริยายนะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงถือว่าเป็นหนังที่นิ่มใช้ได้เลยนะ คือนิ่มเกินคาดเลยอ่ะ แต่แบบมันมีกลิ่นนิดนึงอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นกาวหรือว่ากลิ่นอะไรนะครับ แต่ว่าไอ้กลิ่นพวกนี้แหละที่ทำให้ผมนึกว่ามันเป็นหนังเทียมอะนะครับ แต่โอเค เรื่องพวกนี้เนี่ยใช้ไปสักระยะหนึ่งมันก็ไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวมันก็หายนะครับ ซึ่งยังไงเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูเลยนะครับข้อมือของผมนะ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ ใส่รูสุดท้ายเนี่ยมีความหลวมๆคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงนะ จริงๆควรจะเจาะเพิ่มสักรูหนึ่งนะครับ แต่ว่าโอเคเดี๋ยวลองใส่แบบนี้ให้ดูก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเอาใส่แบบพอดีพอดีนะครับ ผมว่าข้อมือต้องประมาณสัก ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วอ่ะ จะเริ่มใส่รูเนี้ยได้แบบเป๊ะๆแล้วนะครับ ขึ้นข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับ สัมผัสของหนังตอนอยู่บนข้อเนี่ยถือว่าดีมากนะ มีความนิ่มมีความแบบโค้งรัดกับข้อมือได้ดีนะครับ คือตัวหนังเนี่ยมันมีความ หนาๆประมาณนึงอ่ะแต่มันไม่ได้แข็งมากอ่ะคือเราสามารถดัดทรงให้มันโค้งกับข้อมือได้ง่ายมากๆนะครับอย่างในวันแรกที่มานะมันก็จะตรงๆหน่อยแต่อย่างผมอ่ะผมเอาไปรัดกับหมอนแค่ประมาณสัก สองสาม วันเท่านั้นนะครับมันก็ดูโค้งเป็นลอนสวยๆแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็เวลาใส่ขึ้นข้อเนี่ยพอมันโค้งปั๊บนะมันจะแบบสบายมากเลยนะครับเป็น feeling ของหนังที่แบบนิ่มนะครับแล้วก็ดูแบบใส่ใช้งานได้ค่อนข้างจะทนด้วยนะครับซึ่งพออยู่บนข้อปั๊บเนี่ยเออค่อยรู้สึกว่าเป็นหนังแท้หน่อยนะเพราะว่าเราจะเห็น texture เห็นความนูนเห็นความเงานิดๆอะไรแบบนี้ก็ดูสวยงามดีใช้ได้เลยนะครับ feeling ก็ประมาณนี้นะคือนาฬิกาหน้าดำเรียบๆแบบนี้มันไปกับสายหนังน้ำตาลได้สบายอยู่แล้วนะครับซึ่งก็จะได้ความแบบ casual ความ chill นะครับใครที่แบบจะหานาฬิกาหน้าตาดูเรียบง่ายสักเรือนหนึ่งใส่ไปเรียนใส่ไปทำงานแล้วก็ดูไม่โดดไม่โหวกเหวกเกินไปอ่ะอันนี้ถือว่าดูเรียบง่ายดูเรียบร้อยแล้วก็ดูเป็น Casio ที่แบบคุมโทนดีอ่ะไม่ได้ดูแบบมีความแปลกประหลาดอะไรนะครับถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายให้ดูสักเส้นหนึ่งนะคือหน้าปัดแบบนี้สายสีดำเนี่ยก็จะเข้ากันได้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเอาสายสีดำมาให้ดูนะครับซึ่งลักสายอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับนี่นะครับขอลองเป็นสายหนังสีดำหน้าตาเรียบๆแบบนี้นะซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนก็หาซื้อได้ไม่ยากเลยนะครับก็ร้านทั่วไปก็มีนะไม่ต้องยี่ห้อเดียวกับผมก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเลือกสายที่การเย็บได้อะมันเป็นสีดำหรือว่าสีขาวครีมๆอย่างเงี้ยนะครับ texture ไม่ต้องเยอะไม่ต้องโหดมากอ่ะมันจะดูเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับซึ่งผมว่าเอาจริงๆผมแอบชอบการที่มันอยู่กับสายดำมากกว่านะมันดูแพงขึ้นประมาณนึงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้เพราะว่าสายอ่ะมันดูมีราคามากขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าภาพรวมอย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลยอ่ะนะครับดูน่าใสมากขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็สีสันเนี่ยดูคุมโทนดูเรียบๆแล้วด้วยนะครับขึ้นข้อปั๊บนะอยู่กับสายสีดำนะโอ้โหสุดยอดนะครับเป็นผมผมคงเลือกสาย option สีดำแบบนี้แหละนะครับดูสวยมากนะดังนั้นใครที่จะซื้อเรือนนี้เนี่ยก็ลองหาสายสีดำเรียบๆเนียนๆแบบนี้ไปใส่ใช้งานด้วยอีกเส้นนะครับจะดู perfect ลงตัวมากๆเลยนะครับก็ลองดูเป็นไอเดียนะครับสวยเลยอันนี้ส่วนราคาเนี่ยราคาค่อนข้างโอเคนะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าราคาประมาณนี้เนี่ยบางเรือนน่ะเราได้เป็น stainless steel แล้วนะครับก็ต้องลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบหน้าตาของเรือนนี้ไหมนะครับคือถ้าเกิดชอบดีไซน์ชอบการเล่นลูกเล่นที่แบบเป็นตัวอักษรบางๆมาแบบนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับเรื่องเป็นเหล็กชุบอะไรแบบนี้ก็ใช้งานได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังรู้สึกว่าหน้าตายังไม่ใช่อะไรแบบนี้มันก็มีตัวเลือกอื่นๆของ Casio ที่แบบหน้าตามาเรียบร้อยคล้ายๆกันอะแต่ว่าได้ตัวเรือนเป็น steel แล้วด้วยนะครับก็ลองไปเลือกซื้อเลือกดูกันได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ